ทำเป็นยีเป็นหวเข้ามาสิพืนเล่นลิ้นมาตีรวนมาปวดหัวอยู่ไม่ไกลตาของกันทีสภาพให้เป็นพี่ทำไม่หยุดจู้ดีกวนใจเลีกเกียดมากก็ทำตัวแบบนี้กันเอาไปแล้วา เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างมึงเป็นไงบ้างอะไรนะเออขอบคุณมากที่ขึ้นค่าตัวให้อะไรมึงใครขึ้นให้ยังไม่ได้พูดหมดเลยขอโทษมันมันั้งไปรู้สึกสุดจ้ะ นี่มึงหูจูบนางเอกก่อนก็ได้ตังมันไม่หายไปไหนหรอกฝากไว้ทันหนึ่งมีสี่ร้อยอะไรอะไรเฮ้ยโอ๊ยกล่อมรวงใจ็นไงบ้มากไลยนะมึหายยาหายเย็นมันลึกลับมันลึกลับขนาดไม่เลยเลยมันมันลึกขอบคุณที่ยังมองเห็นมึงเป็นคนซ่อนรูปป่วยตัวเองบ้างสิโอ๊ย เป็นอะไรไหวไหมเนี่ยจุ๊กไอ้หน้ะกูไม่ออกเว้ย เป็นไงบ้างวะเพื่อนเป็นอะไรหมดแล้วพโภจารีกูมึงต้องจูบเขาเออผู้หญิงอะไรเนี่ยมันจูบฉันได้ไปไปจูบเท้ชุดแดงวันนี้ไปผมไม่เอาอะทำไมลงไปมีมีตะกินยาลมหยอกหยอกเเป็นไงบ้างฮะเธอกลัวฉันจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะแต่จูบฉันแล้วเนี่ยมาจูบขอฉันเลยอืมจะ